สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิให้เบิ่งของขวัญปีใหม่เนาะ ยังบ่เบิดเด้อค่ะยังบ่ทันเอาออกมากับบ่ทันไปซื้อซุมนี้อันเอามาโซ่ซะก่อน ซื้อมาโซ่ไว้ซะก่อน ฮอดมือมันสิหลายกว่านี้จนบ่มีหม่องตั้ง อันนี้หม้อหุงข้าวเนาะสำหรับผู้ซื้อปุ๋ยซื้อ อันนะยาทาหน้ายางซื้อ ห้ำซื้อหยังสารพัดละซื้อของในร้านละข้าวต้มขนมอิหยัง ก็สิได้รางวัล ปีใหม่ ผ้าห่ม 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 ผ้าห่มยังบ่ทันได้เอามาหลายเนาะเดี๋ยวจะไปซื้อร้านมา มือมันสิไปซื้อมาหลายๆนี่เอามาโชว์ก่อน นี่ก็เป็นน้ำ กาน้ำร้อนเนาะ อันนี้เป็นกระปุกอันนี้เป็นกระติกน้ำเนาะกระติกน้ำปิกนิกนะ ก็จะเอิ้นตู้เย็นเคลื่อนที่เนาะอันนี้เป็นกระลับ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว พัดลม พัดลมเด้อค่ะนี่ สีชมพูนี่เป็นพัดลมเด้อนี่ นี่พัดลมที่ว่ายายแก้วตัว บ่ได้อ้างหน้านี่เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าเป็นไม้ถูพื้นนี่กระเป๋านี่ กระเป๋าหนังเด้อพี่น้องบ่แม่นกระเป๋าอันนั้นกระเป๋าราคาแพงเด้อผู้ใด ผู้ใดกระเป๋าราคาแพงเด้อนี่ กระเป๋าหนังอย่างดีกระเป๋าอัน แม่นเบิดห้อยอยู่นี่ เอาไว้แจกลูกค้าเบิดนี่ กระเป๋าเงินก็มีพี่น้องนี่ผู้ใดสิได้กระเป๋าเงินน้อนี่น้อน่ะ
กระเป๋าเงินล้าน
จ้าผู้ใดน้อสิได้กระเป๋าเงินนี่น้อหรือสิได้กระเป๋าใหญ่น้อ มาด้านนี้ก็เป็นพวกข้าวต้มขนมพวก อันนี้เป็นไอศครีมเป็นเครื่องดื่มเนาะอันนี้เป็นโค้ก อันนี้ก็เป็นโค้กนี่สั้นโค้ก ผู้ใดเฝ้ามาซื้อเด้อผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่ กระติกน้ำกาน้ำห้อน หมองสะสมแต้มไว้ ผู้ใดอยากได้ของใหญ่เนาะ ผ้าห่มกับบ่ถืกๆเด้อพี่น้อง ผ้าห่มกันราคา300ขึ้นไปบ่มีของถูกมีแต่ของแพงๆนี่กระติกนี่กับ มีแต่บัก200ขึ้น100ขึ้น ยังบ่เอามาโซ่เบิด
เป็นเพียงบางส่วน
โซ่เป็นเพียงบางส่วนเนาะเพราะว่ามันบ่มีหม่องตั้งนะมันตันหน้าร้าน
เป็นเพียงบางส่วน
บัดนี้
คืนกำไรให้ลูกค้า
จ้าคืนกำไรให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าซื้อประจำนะคะ ไม่ซื้อประจำก็ได้เหมือนกันแต่ได้ของน้อย ถ้าซื้อประจำก็ได้ของใหญ่ ซื้อกาแฟโอวัลติน ซื้อนม ซื้อหยังก็ตามละ สะสมแต้มไว้หลายๆ แล้วก็บ่ได้จับ เพิ่นสิให้เลยปีนี้ เพิ่นสิมีอัน ผู้เพิ่นขายเพิ่นจำได้ ผู้ใดซื้อหน่อยซื้อหลาย เพราะว่ามันมีสลิปเนาะ มีสลิป นี่ ของเยอะแยะ นมเต็ม ฟ้าวมาซื้อเด้อ ผู้ใดอยากได้กระเป๋าหนัง หรืออยากได้หม้อหุงข้าว อยากได้พัดลมก็ได้ ฟ้าวมาซื้อ เบียร์ซื้อเหล้าซื้อหยัง หม้อหุงข้าวก็มี กระติกน้ำก็หลายเด้อ ติ๊กน้ำบ่มีติ๊กเดียวเด้อ ยังบ่ซื้อ ยังบ่ซื้อ ยังบ่ทันเอาลงมา เดี๋ยวสิ มันบ่เอาลงมาหลาย มันสิบ่มีทางย่าง นี่ ได้อยากได้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ฟ้าวมาซื้อ น้ำมันพืช ซื้อซอส ซื้อผงชูรส ซื้อเกลือ ซื้อหยัง ซื้อหยังก็ได้ในนี่ สะสมแต้มไว้ ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซื้อสบู่ ซื้อหยังได้เบิด ขอแต่ว่ามาซื้อของร้านนี้ประจำละจะได้ของใหญ่ ถ้าผู้ใดบ่ซื้อประจำก็ได้ของน้อย เพราะว่าอันสะสมแต้มน้อย บ่แม่นว่าบ่ให้ได้ ให้อยู่ ให้ทั้งเสื้อ เสื้อกะแจกเด้อพี่น้อง เสื้อเพิ่นก็เฮ็ดมา เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็ไปจ้างเขาเจ้าสกรีนเสื้อ เพิ่นก็สิแจกเสื้อเพิ่นอีกจ้ะ เพิ่นก็สิแจกเสื้อไอรินมินิมาร์ทนี่เนาะ ได้เสื้อไปนุ่งพร้อมพี่น้อง ได้เสื้อไปนุ่งพร้อม ได้กระติกน้ำไปใช้ ได้ของใช้ไฟฟ้า ได้หลาย เพิ่นยังบ่เอามาโชว์เบิด เพราะว่าเอามาโชว์เบิดบ่ได้ มันบ่มีหม่องตั้งเนาะ มันยัง พัดลมก็มีพี่น้อง โปรโมเตอร์ใหญ่ว่าจังใด เงื่อนไขว่าจังใด
โอ้ย ซื้อของอยู่นี่ก็ได้ของรางวัลนะครับ นี่แค่บางส่วน
รางวัลปีใหม่ ใครซื้อของร้านนี้ สะสมแต้มเยอะๆ จะได้ของใหญ่
ไม่มีตังค์ค่ะ
มี ไปซื้อเลย ขนมข้าวต้มพุ้นเป็นกระเป๋า
กระเป๋าแบรนด์
ให้หมดทุกคน ให้หมดทุกคน
กี่บาท
ซื้อกี่บาทก็ได้
สะสมแต้มก็ได้ ได้เท่าไหร่ก็ได้ ซื้อไปเรื่อยๆ จนถึงปีใหม่
ง่า
จนถึงย่าอยาก
มี 5 บาทสิ
เออ ย่าอยากซื้ออะไรก็ให้ย่ามาซื้อร้านนี้ จะได้ของรางวัลใหญ่อย่างนี้เนี่ย
กี่บาทก็ได้ใช่ไหม 1 บาทได้ไหม
ว้าย 1 บาทก็ได้เป็นพวกเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าก็มี มีตุ๊กตา
5 บาทได้เลย
ซื้อไปเรื่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยๆจะมีตุ๊กตา
นี่พ่อจะเอาตุ๊กตาไม่จับของขวัญอยู่ก็เร็ว ก็คือจะได้จับของขวัญว่าคุณ
จะแจกตุ๊กตานะ
ตุ๊กตา
เอ้ยซื้อ5 บาท5
จ้า
บาท5 บาท
ไปซื้อเลยตอนนี้ไม่ได้จับปีใหม่นู่น
อ๋อปีใหม่
เอามาโชว์ก่อนนี่
เดี๋ยวก่อน ไม่เราต้องเอาของที่แบบ
บอก
ดีๆอ่ะ
เวลาย่าอยากได้ผงชูรสได้อะไรหนูก็มาซื้อ
โอ้ยแนมกล่องแล้วเอาแต่สิอวยไปเอาลงให้
ห นูก็ซื้อ
บอกกล้องเร็วบอกกล้อง
ก็บอกย่าย่าไปซื้อผงชูรสร้านนั้นเดี๋ยวจะได้หม้อหุงข้าวได้กระติกน้ำ
ยายแก้ว Family หนูอยากได้ผ้าห่มเอ๊ะเอานี่ไงเอ๊ะไม่ได้มีพอดีเลย
อยากได้ผ้าห่ม มีทุกอย่าง
ไหน
ตุ๊กตา
ไอ้หม้อ
ก็จะไปซื้อมาแจก ปีใหม่
เอ๊ะหนูติดตามช่องแล้วค่ะ
จ้า ยายแก้ว Family นะ ติดตามช่องยายแก้ว Family พิมพ์เข้าไปว่ายายแก้ว Family
หนูติดตามเรียบร้อยแล้ว
จ้า กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ
วิแอมพี่ว่าเก็บ 5 บาทไว้ดีกว่าซื้อวันปีใหม่
นี่นะ จ้า
แอมเงาเลย
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
5 บาทก็ซื้อได้ใช่ไหมคะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family นี่เด้อค่ะเด้ออันนี้พ่อใหญ่ขวัญใจชาวทุ่งเด้อนี่
โอ้ยแอมจะซื้อวันปีใหม่
กำลังเสร็จไข่พี่น้องไข่บ่สะอาด
กำลังเสร็จ
เสร็จไข่ก่อน
<laughs> เสร็จไปเสร็จมาไก่แตก
<laughs> บ่ได้เสร็จเมื่อคืน
<laughs> ไก่แตกขามือพี่น้อง <laughs> เสร็จไปเสร็จมาเน้นหลายไข่แตกมุนอาญะ
โอ้โห ไข่บักไงพี่น้องไข่หัวใจสะทุงบักไง
<laughs> พี่น้อง ปุ่นไข่ขวัญใจชาวทุ่งได้บางไงคุณว่าปุ่น
นี่หน่วยปกตินี่หน่วย
110 บาทแผงละ110 บาทค่ะ
110 บาท
จ้า